วันธรรมดาธรรมดาของคุณจะมีความสุขได้ก็อยู่ที่วิธีการคิดของคุณ ชีวิตของเราสำคัญที่สุดคือวันนี้ เพราะมันจะกลายเป็นอดีต ที่เราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เลย เมื่อเวลาผ่านไป และเราก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยในวันที่ยังมาไม่ถึง ฉะนั้นทำวันนี้ของคุณจากวันธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นวันดีๆ เริ่มต้นจากการคิด และก็ลงมือทำด้วยวิธีการง่ายๆ อะไรที่เกิดขึ้นทุกอย่างดีที่สุดแล้ว หนึ่ง การอยู่คนเดียวไม่ได้ทำให้รู้สึกเหงาหรือกลัวเสมอไป มันเป็นการที่เราจะได้เรียนรู้ความคิด และความต้องการอย่างแท้จริงของตัวเองในขณะที่เราอยู่คนเดียว สอง ไตร่ตรองว่าเรามีความสุขในเวลาแบบไหน รู้สึกชอบอะไร และอะไรคือสิ่งจำเป็นจะทำให้เราอยู่คนเดียวได้อย่างมีความสุข สาม ไม่จำเป็นต้องชอบตัวเองในทันที การสร้างความสนิทสนมกับตัวเองเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาเช่นเดียวกับการสร้างความสนิทสนมกับผู้อื่น สี่ ถ้าเชื่อในเรื่องลางร้ายยิ่งจะทำให้ลางร้ายมีพลังมากขึ้น จงเชื่อในความโชคดีจะดีกว่า หก การไม่ครอบครองในสิ่งที่ต้องการบ้างจะทำให้รู้สึกสนุกกับชีวิตมากขึ้น เจ็ด การรีบตัดสินใจยอมแพ้สักวันหนึ่งอาจจะทำให้เรารู้สึกเสียใจภายหลัง แปด การออกกำลังกายเป็นวิธีคลายเครียดที่ดีที่สุด แถมยังทำให้เรารู้สึกมีความสุขเพิ่มมากขึ้น เก้า คนเราต่างกันไม่จำเป็นต้องฝืนใช้ชีวิตในแบบเดียวกัน สิบ คำวิจารณ์ของคนที่รู้จักเราแค่ผิวเผิน เป็นสิ่งที่เชื่อถือไม่ได้ ฉะนั้นเราอย่าไปยึดถือกับคำวิจารณ์หรือให้ค่ากับคนที่ยังไม่รู้จักตัวเราดี สิบเอ็ด ปฏิเสธให้เป็น จำไว้ว่าถ้าไม่ใช่เรื่องสำคัญจริงๆ ถึงเราจะปฏิเสธไป และอีกฝ่ายก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร เราควรที่จะเลือกทำ สิบสอง อย่าเครียดที่จะต้องพบเจอคนใหม่ๆ เพราะเพื่อนเราทุกคนล้วนเคยเป็นคนแปลกหน้ามาก่อน การเริ่มต้นอะไรอาจจะยาก แต่ถ้าเราทำมันได้ สิ่งที่ตามมาจะคู่ควรกับการเริ่มต้นเสมอ สิบสาม หลีกให้ไกลคนที่ชอบพูดข่มเรา หรือคนที่มีพลังงานลบ สิบสี่ อย่าคบหาคนที่หาแต่ประโยชน์ส่วนตน สิบห้า อย่าลืมให้ความสำคัญกับคนใกล้ตัวเราเสมอ คนที่อยู่ตรงหน้าเราสำคัญที่สุด สิบหก ต้องการอะไรให้พูดออกมา อย่าคาดหวังให้คนอื่นเดาใจเรา เพราะมันเป็นความหวังที่มีสิทธิ์จะผิดหวังได้ตลอดเวลา สิบเจ็ด แม้ต้องทำงานในสิ่งที่ไม่ชอบ แต่ให้คิดเสียว่าเราทำงานเพื่อเงิน แล้วเอาไปทำในสิ่งที่เราชอบจะดีกว่า สิบแปด ชีวิตไม่มีถูกผิดจะใช้ชีวิตแบบไหนก็ได้ ขอแค่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น หรือไม่เบียดเบียนให้ตัวเองเป็นทุกข์แค่นั้นก็พอแล้ว สิบเก้า อย่ากังวลกับอนาคตมากจนเกินไป ไม่มีใครล่วงรู้อนาคตได้ ถ้ากังวลแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็แปลว่าเราเสียเวลาที่จะกังวลไปเปล่าๆ ยี่สิบ อย่าแชร์ข้อมูลที่จะทำให้คนอื่นเดือดร้อนในโลกโซเชียล ยี่สิบ วิธีง่ายๆ ลองนำไปใช้ในชีวิตดูนะคะ เพื่อจะทำให้ชีวิตของเพื่อนๆ ง่ายขึ้น มีความสุขขึ้น บางครั้งอาจจะเป็นการลงมือทำ บางครั้งอาจจะเป็นแค่ความคิดของเราก็สร้างความสุขให้กับเราได้ อยากให้เพื่อนนำเสนอวิธีการที่เพื่อนๆใช้และทำให้ชีวิตมีความสุข มาแชร์ข้อมูลกัน เพื่อให้เราได้นำไปใช้ในชีวิตของเราให้มีความสุขมากยิ่งขึ้น ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่เป็นกำลังใจ อยากให้ทุกคนมีความสุขในวันธรรมดาธรรมดานะคะ